ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับก็คือกู่คันธนาม ซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานพยาบาล ก็เรียกกันว่าอโลคยาสารกู่คันธนาม อยู่ที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด กู่คันธนามเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18 เพื่อเป็นอโรคยาสารตามแบบวัฒนธรรมเขมรแห่งหนึ่ง ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 1724 ถึง 1761 ตามจารึกปราสาทตาพรหมประเทศกัมพูชา ชื่อกู่คันธนามเป็นชื่อที่เรียกขึ้นในภายหลังตามนิทานชาดกนอกนิบาต เรื่อง คันธนโพธิสัตว์ชาดก ที่นิยมเล่ากันในกลุ่มชนเชื้อสายลาว โดยผูกเรื่องตามพุทธประวัติเข้ากับสถานที่ในท้องถิ่น ให้บริเวณกู่คันธนาม และโดยรอบเป็นพื้นที่ซึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดเวไนยสัตว์ บริเวณกู่คันธนาม ประกอบด้วยอาคารสองหลังในกำแพง ได้แก่ ปราสาทประธานหนึ่งหลังตอนกลาง และอาคารบรรณาลัยอีกหนึ่งหลัง ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาท ด้านนอกกำแพง ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นสระน้ำที่มีผังเช่นเดียวกันกับผังกู่โพนระฆัง ลักษณะสถาปัตยกรรมกู่คันธนาม เป็นปราสาทแบบเขมรที่ใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง ตั้งบนฐานสูง ในผังสี่เหลี่ยมย่อเกต สร้างหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหน้าปราสาทก่อมุกยื่นออกมา เชื่อมกับลานหิน ส่วนบรรณาลัยเป็นอาคารก่อด้วยศิลาแลงในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าบรรณาลัย พบศิลาจารึก หินทรายจารึกอักษรเขมรโบราณ ภาษาสันสกฤต มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างอโลคยาสาร ให้เป็นสถานพยาบาลสำหรับประชาชน การแต่งตั้งผู้ที่ทำหน้าที่ในอโลคยาสาร และการพระราชทานสิ่งของตามขนาดของโรงพยาบาล ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ส่วนกำแพงก่อด้วยศิลาแลง มีผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กึ่งกลางกำแพงด้านทิศตะวันออกเป็นซุ้มประตูหรือโคปุระ รูปกากบาท ก่อด้วยศิลาแลง แต่ส่วนที่เป็นคานใช้หินทรายสีชมพู ภายในประดิษฐานพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรสี่กรทำจากหินทรายในลักษณะศิลปะเขมรแบบบายน ที่ปัจจุบันนั้นได้สูญหายไปแล้ว นอกจากนี้ภายในปราสาทยังพบพระไภสัชยคุรุไวฑูรยประภา และพระวัชรธร กึ่งกลางกำแพงด้านทิศเหนือและใต้มีห้องเล็กๆที่สามารถเปิดสู่ภายนอกได้ ส่วนสระน้ำนอกกำแพงกรุด้วยศิลาแลงในผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า